ครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่อะไรครับ
เอ่อพี่มนัสครับ
พี่มนัสนะครับพี่มนัสเราอยู่กันที่ไหนครับพี่มนัส
อ่า เอ่อที่ หมู่ที่หก
หมู่ที่หก
ตำบลวังตะกอ
ตำบลวังตะกอ
อำเภอหลังสวน
อำเภอหลังสวน
จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพร
ครับ
เขตทุเรียนเนาะ
ครับหลังสวน
ทุเรียนหลังสวนทุเรียนชุมพรนะครับกำลังดังเลย
หลังสวน กำลังดัง
ครับ มีทุเรียนเยอะแยะมากมายนะครับ ส่งออกประเทศจีนก็ที่นี่เลยนะครับ ก็คืออำเภอหลังสวนนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ลูกค้าที่อยู่ละแวกนี้เนาะก็มาชมได้เนาะครับพี่เนาะ
ครับได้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 
นะครับนะครับ เป็นไงบ้างครับบ้านกับทีมงานเรามาติดตั้งแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็โอเค
ครับ
ดีกว่าอย่างที่คิด
ดีกว่าอย่างที่คิด
<laughs>
<laughs> ใหญ่กว่าที่คิดไหมครับ
ทั้งใหญ่ทั้งดีกว่าที่คิด
ทั้งใหญ่ก็ดีกว่าที่คิด ประทับใจไหมครับพี่
ครับประทับใจ
ประทับใจนะครับ ก็ถือว่าตอนที่เราทำสัญญาใหม่ๆ ก็ยังกังวลอยู่เนาะ
เออนิดนิด
นะครับ นิดๆอ่า กังวลว่ามันจะสวยไหมกังวลว่ามันจะแข็งแรงไหมนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็กังวลหลายอย่างนะครับ แล้วก็พอมาถึงจุดนี้แล้ววันนี้ก็เป็นไงบ้างครับพี่
เออ ก็ ก็ ดีใจแหละดีใจ
ดีใจ <laughs> ดีใจนะครับ
เออใช่ใช่
เออ นี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ชุมพรนะครับ แต่ก็พี่เขาทำสัญญานะครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็มาสร้างอยู่ที่ที่บ้านนะครับ ก็อาจจะเป็นที่บ้านแฟนเนาะ
ครับ
นะครับ ที่ชุมพรหลังสวนนะครับ ก็เอาไว้พักผ่อนหลังเกษียณเนาะครับพี่เนาะนะครับ
เออใช่ใช่
เพราะว่า ทำงานที่โรงงานที่กรุงเทพมาสมุทรปราการ
ทำไมไอ้ลาดกระบัง
ลาดกระบังอ๋อลาดกระบังครับ
กรุงเทพนั่นแหละ
อยู่มานานแล้ว
อยู่หลายปีแล้วแหละยี่สิบสามสิบปีแล้ว
เออ ครับ ก็เลยยังจะมาพักผ่อนตอนนี้
เออใช่
<laughs> อ่า ก็มีการขุดหลุมเทให้เรียบร้อยนะครับ แข็งแรงนะครับพี่เนาะนะครับก็เหมือนเสมือนบ้านที่สร้างนะครับ
เออ โอเคแล้ว
แต่มันดีกว่าก็คือมันรวดเร็วหน่อย
รวดเร็วนิดหน่อย
นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องปวดหัวเรื่องไปซื้อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ของซื้อไม้ซื้อของจุกจิกไม่ต้อง
ครับครับ ไม่ต้องไม่ต้อง
นะครับ ทางทีมงานก็คือจัดการให้หมดเลย
จัดมา เรียบร้อยหมดเลยอะ
เรียบร้อยหมดเลย คือพร้อมรอรอรอชมแล้วรอขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ
พร้อม เออ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยววันเสร็จจะรีวิวอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ฝากลูกค้านะครับที่ยังลังเลอยู่
ครับ
อยากจะได้บ้านนะครับ อยากจะติดตาม อยากจะมาชมก็มาชมได้เลย
อ่า อ่า
นะครับ เดี๋ยวอีก สามสี่ วันเสร็จก็ขึ้นมาชมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเก็บความเรียบร้อยนะครับ ก็ยังเหลืองานด้านหลังอีก เพราะมันเป็นหลังใหญ่เนาะมันต้องมาทำก็
ครับ
ระยะเวลาก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ สิบสองถึงสิบห้า วันประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้าก็อาจจะไว้วางใจว่า เออ เราไม่ต้อง นะครับปวดหัวเรื่องไปซื้อของ
โอ้ไม่ไม่ก็ รวม
จะโกง
ตะโกงอะไรเนี่ย
อ่าไม่ต้องกลัวก็จะโกงอีก
ยิ่งเรื่องยิ่งใหญ่นั่นนะ
เรื่องยิ่งใหญ่เลย
ที่ คิดกัน
ก็อันนี้สิ
โอ้ยเขาจะมาทำให้หรือเปล่าหลายวันอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วทำให้แล้วจะดีไหมอ่า
ไอ้ไอ้ไอ้ดีคือปัญหาว่าเขาจะมาทำให้หรือเปล่าไงแล้วจะว่าใจลงไปเลยเออ
นั่นแหละคนที่กลัวเนาะอ่าคนที่กลัว
แต่ไม่ต้องกลัว
อ่าไว้ใจวางใจได้ไหมครับ
เออ วางใจได้เลย
<laughs> วางใจได้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆนะครับให้ฟังกันเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวถอยดูนิดนึงนะครับ
ครับครับผมครับ
ตอนนี้เรายังเห็นไม่เต็มนะครับเพราะว่ามันหลังใหญ่มากนะครับตัวนี้ อ่า ตอนนี้ก็ดูประมาณคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็หลังนี้ก็จะเป็นบ้าน สามห้องนอนนะครับ แล้วก็ต่อเพิ่มเติมด้านหลังนะครับมีห้องน้ำมีห้องครัวมีระเบียงม้านั่งนะครับยื่นไปอีกสามเมตรหกสิบนะครับตัวบ้านก็จะกว้างนะครับสิบเอ็ดเมตรเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาชมด้านหลังเพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีเฉพาะ ด้านหน้านะครับจะมีเฉพาะด้านหน้านะครับก็คือเฉพาะตัวบ้านแล้วก็ห้องน้ำนะครับแต่หลังนี้ก็คือต่อเพิ่มเติมไปจนอ่าหมดเลยนะครับก็คือทั้งห้องครัวห้องน้ำนะครับระเบียงม้านั่งด้านหลัง นะครับ หลังนี้เตรียมบ้านเตรียมไม้มาทำที่นี่ก็ถือว่า เยอะมากนะครับใช้ไม้เยอะมากนะครับแล้วก็ เป็นงานที่ค่อนข้างจะมาสร้างหน้าหน้างาน นะครับอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับที่เห็น นะครับก็จะเป็น ระเบียงม้านั่งฝั่งนี้นะครับนี่คือยื่นออกจากตัวบ้านมาอีกสามเมตรหกสิบ นะครับตัวบ้านจากตรงนี้ไปถึงจุดโน้นก็เจ็ดเมตรยี่สิบ นะครับก็คือรวมแล้ว ก็จะอยู่ที่สิบเมตร อ่า สิบเมตรเก้าสิบนะครับ สิบเมตรแปดสิบนะครับอยู่ที่สิบเมตรแปดสิบ นะครับนี่คือด้านลึกนะครับ ส่วนที่มาสร้างหน้างานนะครับก็จะเป็นหลักๆเลยด้านหลังทั้งหมดเลย นะครับก็คือจะมาตีมาตั้งเสามายึดตรงนี้เลยนะครับเสมือนมาสร้างหน้างานเลยนะครับตรงนี้เลย อ่านี่เลยนะครับ ก็ โดยรวมก็ถือว่าหลังใหญ่มากนะครับ เสาทั้งหมดนะครับเสาปูนทั้งหมดใช้ยี่สิบหกต้นเลยนะครับยี่สิบหกต้น รวมทั้งเสาห้องน้ำด้วยนะครับยี่สิบหกต้นเลย นะครับเฉพาะตัวบ้านสิบแปดต้นนะครับมาตรงระเบียงด้านหลังอีกหกต้นนะครับต่อด้านหลังเป็นห้องน้ำอีกสองต้นนะครับรวมยี่สิบหกต้นเลยนะครับ นี่คือส่วนที่มาทำและมาสร้างตรงหน้างานนะครับ สำหรับลูกค้าที่คิดว่าบ้านนอกดาวไม่แข็งแรงดูได้เลยนะครับ นะครับรับประกันคุณภาพนะครับเสมือนบ้านที่สร้างจริงนะครับเพราะว่ามันก็คือมีเหมือนขุดหลุมฝังเสาเทลินเท footing นะครับรองเสาให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อย่างที่พี่ลูกค้าบอกนะครับว่า ตอนได้เห็นบ้านจริงก็คืออ่าสวยแล้วก็ประทับใจหลังใหญ่กว่าที่คิดนะครับหลังใหญ่กว่าที่คิด นะครับหลังใหญ่กว่าที่เราดูใน YouTube นะครับหรือดูในรูปนะครับ โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับรับสร้างและติดตั้งบ้านทั่วประเทศนะครับและช่วงนี้ก็ถือว่ามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังลังเลยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับก็สอบถามโปรโมชั่นกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรืออยากจะ add ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับมีบ้านพร้อมส่งและติดตั้งทั่วประเทศครับ